สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมไม่โอเคเลยอะ ผมจะตก เราเต้นก็ยังถุงได้เยอะเนาะ ก็ยังเก็บถุงได้ ห่วงเก็บถุงยังเนี่ย ทั้งเก็บถุงทั้งอันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันจบไปแล้วมันจบแล้ว คือแบบผมไม่โอเคอะผมมันไม่แบบ ไม่เอาแมวไม่ได้หรอใส่แมว อีกสองร้อย สองร้อยยี่สิบ ไม่ชอบเหรอ มันตลกเหรอ เดี๋ยวจบแล้วเพลงนั้นจบแล้วหมดแล้ว ไหนเป้าไหนเป้า สวัสดี รอเป้า มันฉายหนูอะมันดึกเดือ ไม่ใช่ เป้าน้องเป้า
Like you, I don't care who passes my way. Rihanna or Beyonce could holla at me. It doesn't mean a thing, cause nothing compares to the joy you bring. So them other girls can go, they don't make me feel so gone. Cause with you, girl, I'm losing control. Now I wanna do it up, so bad, party it up, so
อันไหนอะพี่โดนจะเอายุทธไหนมา อัดคลิปถูกนะอัดคลิปถูก
My heart is so bad, my love is so bad for you.
I wanna do it so big, 'cause girl, we are so big. Let's pop them bottles so big,
เอา อีกสองร้อยยี่สิบอ่ะ เอายุทธไหน ยุทธไหนส่ง
We got that love.
น่าจะสองร้อยยี่สิบอ่ะ ถ้าหนูแบบไม่เพี้ยนนะ
Blow it up so big.
สวัสดีนะพี่หน่อยสวัสดีค่ะ พี่หน่อย ไม่เจอกันนานมากเลย ว้าว ขอบคุณค่ะ พี่หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หน่อย ขอบคุณค่ะ
Before she got
เอาตัวนี้ โอเค
crazy things that I never thought I'd ever do. No, now I wanna do it up.
เอายางมันได้อะไรอ่ะ ถ้าสองร้อย เอาแล้ว
Knows my love for you is so big, my heart is so big, my love is so big for you, for you, for you. My heart is for you,
เย่
for you, my love is for you, for you,
จะกินสองผัก
for you, for you, my love is for you, for you.
เจ็ดร้อยสี่สิบ บวกร้อยหกสิบเดี๋ยวนึงนะ ครบแล้วครบแล้วหนึ่งพันครบแล้วครับ เต้นแถมเพลง จบไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
Looking back on younger days, time has passed and nothing stays the same.
จบไปแล้วครับ
Hey, hey, hey. She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow curls. Hey, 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 hey. Stars are in a summer night. She's wishing
แหมอุตส่าห์ให้นั่งเต้นไม่เหนื่อยหรอ มันต้องมันต้องเยอะๆ มันต้องมันต้องเพลงละพัน
her Superman, her Neverland.
เพลงละพันค่อยยืนเต้น
Hey, hey, hey. Where's her missing piece?
ไปเก็บคอย
Chasing, chasing a bullet.
เดี๋ยวมาเล่นยืนเต้นนะ พี่พี่โดนไปเก็บเปารอหนูเลยนะ มาเล่นยืนเต้น